สวัสดีค่ะยินดีที่ชมของไทยใจแล้วก็เสร็จนะคะ วันนี้เราก็จะมาเด็ดยอดถั่วค่ะ
วันนี้ก็ได้อายุ ยี่สิบเอ็ด วันนะครับ เราก็จะมาทำการ เด็ดยอดถั่วกันนะครับ เด็ดยอดถั่วเพื่ออะไร เพื่อให้แตก
ให้แตกยอด
ให้แตกยอดใหม่นะครับ เอาเด็ดเลยค่ะ
เด็ดตรงนี้ใช่ไหมคะ
นี่นี่อย่างยอดนี้ค่ะ เอายอดที่หนึ่งเลย เด็ดเลยนี่
เด็ดตรงนี้
อันนี้นี่ เด็ดเลย อืม อันนี้ค่ะ อืมไป อันนี้เด็ดต่ำๆเลย อันนี้เด็ดนี่ เด็ดได้ไหม เด็ดได้ไหม เด็ดให้ได้อะ อืม อ้าว ถึงไหนแล้วค่ะ
ถึงนี้แล้ว เด็ดนี้เลย
อือฮึ
ตึ้ง
อืม
ว้าวยาวมาก
อันนี้เด็ดตรงนั้นแหละค่ะ ตรงนี้ ตรงนี้ เด็ดตรงนี้ค่ะ เด็ดได้ไหม นี่นี่นี่ โอเค เดี๋ยว
ตรงนี้
เด็ดเลย
ตรงนี้ เด็ดตรงนี้เหรอ
อือฮึ
เด็ดยากมากเลย
เฮ้ย อันเดียวค่ะ อันนี้ทำการเด็ดนะครับ เพื่อให้แตกยอดใหม่นะครับผม
โอ้สูงมาก เด็ดตั้งแต่ตรงนี้เหรอ
อันนี้เด็ดลองลองเด็ดตัวนี้ก็ได้ค่ะ
ตรงนี้
อืม วันนี้เราจะมาทำการเด็ดยอดถั่วนะครับ
โยนทิ้งไป
อืม เอาเด็ดค่ะ ต่อไปค่ะ
ว้าว ยาวมาก
อันนี้เดี๋ยว
โอ้ เด็ดตั้งแต่ตรงนี้
เด็ดตรงนี้เด็ดตรงนี้ดีกว่า เดี๋ยวเดี๋ยวเด็ดไม่ขาดหรอกน้ำมนต์ เอาเด็ดเลยค่ะ เด็ดเด็ดเด็ดข้างล่างได้ไหม
แต่มันเด็ดไปแล้ว
อืมอ่ะเด็ดเลยค่ะ
ว้าว เด็ดตรงนี้
ใช่ค่ะ เด็ดได้ไหม ขาดไหม
ขาดแล้ว
<laughs> จริงๆต้องเอากรรไกรน้ำมนต์เนาะ แต่ว่า
อันนี้โอ้โหยาวมาก
นี่ไงค่ะ นี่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 
เด็ดตั้งแต่ตรงนี้
นี่ต้นนี้ค่ะ ยอดนี้
ตรงนี้
อ่าข้างบนหน่อย อ่า
ส่วนอันนี้ก็เด็ดจากตรงนี้
เด็ดขาดไหมเออตรงนั้นนะคะ โอเค
ไหล
เราเด็ดเพื่อให้มันแตกยอดใหม่นะครับ จริงๆก็นับจากข้างล่างมาประมาณ นี่นมนยังไม่หมดนะคะนี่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 กิ่งนี่นี่นี่
ตรงนี้ อันนี้
อ๋ออันนี้เป็นไก่กิ่งเนาะกิ่งเด็ดเลยค่ะ ตรงนั้นเลยค่ะ
เด็ดตรงนี้
ใช่ค่ะ เราเด็ดเพื่ออะไรคะ
เด็ดเพื่อให้มันแตกยอดใหม่
อือฮะ เด็ดเพื่อให้มันแตกยอดใหม่นะครับ เด็ดยอดถั่วครับวันนี้ มนจ๋าดูนี่สิคะนี่นี่นี่ยอดหนึ่งนะ
ตรงนี้
อือฮึ ทำการเด็ดยอดถั่วนะครับเพื่อให้แตกแขนงแล้วก็
ว้าว
หลายๆยอดนะครับ
เยอะมาก
แล้วก็จะได้มีฝักเยอะๆ เพราะว่า ผมปลูกจริงๆก็ปลูกห่างอยู่นะครับ ถ้าปลูกปกติแล้วผมจะปลูกหลุมละประมาณ สองถึงสาม ต้น แต่อันนี้ ประมาณ สิบห้าถึง ยี่สิบ เซนนะครับหนึ่งต้น จึงทำให้ มันไม่ถี่มากเท่าไหร่นะครับ เลยมาทำการ ให้ลูกสาวเด็ดยอดถั่วครับวันนี้
เด็ดง่ายมาก
เป็นไงคะเหรอ การเด็ดก็นับจากใบข้างล่างขึ้นมานะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ จริงๆก็เด็ดอันที่สี่นะครับนี่ จะได้แตกยอดใหม่นะครับ ใกล้เสร็จยังคะ ได้เยอะยัง อย่าเพิ่งเอาทิ้งนะเดี๋ยวพ่อจะเอาอยู่ พ่อจะถือดูอยู่ เด็ดยอดถั่ว เพื่อให้แตกแขนงใหม่แล้วก็ การแตกแขนงเยอะจะมียอดเยอะก็จะทำให้ติดฝักแล้วก็มีเปอร์เซ็นต์ในการ ติดฝักเยอะนะครับผม
เก็บยาก อ่าตรงนี้
ไหนคะไม่ไม่เดี๋ยวพ่อเดี๋ยว ดึงเอาไป นี่ไงค่ะต้นหนึ่ง
จู้
ไปเลย
ตรงนี้ไหมอ่ะ
ใช่ค่ะ
ว้าวเยอะมากเลย พ่อมันเอาทิ้งไปส่วนหนึ่งได้ไหมมันเต็มมือแล้วอ่ะ
วันนี้พ่อพ่อถือไว้ให้ค่ะ
ว้าวว้าว
เดี๋ยวตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ตรงมือน้องมดเลยค่ะ
เออตรงนี้
หมดแล้วโอเค นี่นะครับ
สุดยอดสนุกมากเลย
การเด็ดนะครับเราจะนับขึ้นมาจากข้างล่างประมาณ สี่ใบนะครับก็คือหนึ่ง สอง สาม แล้วก็สี่นะครับแล้วก็ทำการเด็ดปลายยอดแบบนี้นะครับ นะครับมันจะทำให้ แตกกิ่งแขนงออกมา เยอะมากนะครับ จากหนึ่งเป็นสองจากสองเป็นสามนะครับเป็นทวีคูณนะครับผม เด็ดยอดถั่วครับ วันนี้เราก็ทำการเด็ดแล้วจำนวนโหเห็นไหมครับเยอะมากเลย ยอดถั่วที่เราได้วันนี้
ป้าแม่
ถ้าเด็ดแล้วมันจะมีลักษณะแบบนี้นะครับ จะรอมาดูนะครับว่ามันจะเป็นอย่างไร หลังจากที่เราเด็ดไปแล้ว จะ แตกยอดดีหรือไม่นะครับ เด็ดยอดถั่วฝักยาว สวัสดีครับวันนี้เราก็มาทำการเด็ดยอดถั่วนะครับ เสร็จยังคะ เป็นอะไร นี่นะครับเมื่อเราเด็ดแล้วนะครับก็จะมีลักษณะแบบนี้นะครับ ยอดถั่วที่เราเด็ดนะครับ เด็ดเพื่อให้แตกแขนง ออกแล้วก็ให้มีฝักเยอะขึ้นกว่าเดิมนะครับตามทฤษฎี ที่ผ่านมาที่เคยทำนะครับโอเคป่ะน้ำมนต์ มา เสร็จหรือยังคะ
เสร็จแล้วค่ะ
วันนี้มาทำอะไรเอ่ย
มาเด็ดยอดถั่ว
เด็ดยอดถั่วไหนได้เยอะไหมคะ โอ้ เราได้ยอดถั่วเยอะเลยนะครับวันนี้
อุ้ยหล่น นี่
อืมโอเค เมื่อเราเด็ดเราเด็ดเพื่ออะไรคะ
เด็ดเพื่อให้มัน
แตกยอดใหม่
แตกยอดใหม่
แล้วก็จะได้ออกเครือออกฝักเยอะๆอืม
ใช่
โอเคฝากอะไรหน่อยค่ะวันนี้
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe อยู่ในช่องสาวน้อยผู้ไท ใจรักษ์เกษตรด้วยนะคะ
บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย ค่ะ ฝาก ฝากอะไรนะ กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ